เออ เออเราจะยกแล้ว เออจะไปขึ้นรถทัวร์หรือไงเฮ้ย เออ เออ จะไปขึ้นรถทัวร์บ่ เออ เฮ้เฮ้ เฮ้ สดชื่นจริงๆเลย เอ็งก็เดินไปสิ ไอ้ โอ้ย แม่ไหม นั่นแหละ เออมามาโอ้โอ้โอ้ มา มา เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ มาเอาเจ๋งเจ๋งเอาโอ้ เจ๊ยังตัว อ้าวอย่ามาทำไม โอ้ ก็เดินไปดีๆไม่เป็นไร โอ้ อ่ะ ไม่ไหวแล้วต้องปล่อยข้างทางแล้วทุกคน โอ้ย มา เออ มาแล้ว นะ เวินเกลียงมวยอะไรไอ้ แจ้ง สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้ย รถรถรถก้อย มามา มา รถเองมาบ่ แจง รถหนูมาบ่โอ้ยมาแจงโทษเอาคือไป โอ้ย ใช่ไหม รถตัวเองมาไหมเนี่ย ก้อย จำเนื้อจำเนื้อก้อย ก้อยก้อยก้อย ก้อยรอหน่อยสิ ก้อยก้อย ก้อยกี่ไอ้ นี่สะบัดยี่นาเนี่ย เนาะ ก็ยี่นาดิยังไงเอ่ย นั่นไง <laughs> นั่นไงรถตัวเองมาแล้ว ยังไม่ใช่เลยยังไม่ถึงสิบโมงเลย เก้าโมงหน่อยๆเอง <laughs> โอ้ย ไหน กล้อง เฮ้ย อ้าวรถอยู่นี่เอง อ้าวรถอยู่นี่ ว่าแล้วได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้ เออ เออ เออเราจะยกแล้ว เออจะไปขึ้นรถทัวร์หรือไงเฮ้ย เออ เออ จะไปขึ้นรถทัวร์บ่ เฮ้ย ผมเร็ว เร็วเร็วเร็ว ตามรถทัวร์ไป ตามรถทัวร์ไปเลย ไอ้ย่างหน้าเนี่ย อะไรวะ เฮ้ย จะตามรถทัวร์ไปบ่ ฮะจุก กูรถทัวร์เยอะเลยวันนี้ เอา เอาแม่ไม่ใช่หน้า มา มาเลยมา อืม เออ ไปแล้ว นั่ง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  เออ เดินไปเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ สดชื่นจริงๆเลย หืม หืม มันสดชื่นแท้นี่ หืมเฮ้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  โอ้ย หืม เอ็งก็เดินไปสิ ไหน โอ้ย แม่ไหม เออ เดินไป เดี๋ยวตรวจก็ได้ทั้งนั้น เดี๋ยวเด้อทุกคน อ่ะไป <laughs> เออ ไปเร็วๆ ไปเร็ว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 
ที่ที่เดินทางจะ
เฮ้ย เขาประกาศหาหาเด็กดื้อแล้วนี่
การแสดงของช้างรอบสิบนาฬิกา
การแสดงของช้างรอบสิบนาฬิกานะครับ
ติดต่อเจ้าหน้าที่ณจุดจำหน่ายตั๋วเพื่อเข้าชมข้างได้เลยนะครับ
อ่า มา
นักท่องเที่ยวที่ประสงค์จะเข้าชมการแสดงของช้างรอบสิบนาฬิกา
ฮะ
หากเดินทางมาถึงแล้วแต่ยังคงอยู่บริเวณรอบนอกขอแนะนำให้ท่านได้เข้าสู่พื้นที่ชั้นในของโครงการรถของช้าง
อะไรนะ
ติดต่อเจ้าหน้าที่ประจำจุดจำหน่ายตั๋วเพื่อเข้าชม
จ้ะ ถอยถอยถอยมุดดินะ
ด้านในได้เลยนะครับ
จะเข้าไปไหน
การแสดงช้างรอบเช้าจะเริ่มขึ้น สิบนาฬิกาโดยประมาณ
โอ้ทำไมหลังมันเปื้อนแรงแท้แจงนี่ฮะ
ใช้เวลาประมาณ
คอย
หนึ่งชั่วโมงนะครับในการโชว์ ความสามารถ ช้าง
คอยคอย
รู้กว่ายี่สิบเชือกนะครับที่จะ
คอย
โชว์ให้ท่านจะได้ชม หากท่านประสงค์จะเข้าชมก็ขอเชิญเข้าสู่พื้นที่ด้านในนะครับ ในรอบเช้าที่
เลยตอนนั้นนึกต่อนี่
มาถึงแล้ว
ฮะ
สำหรับ
โอ
คณะค้รูนักเรียนต่างๆที่แจ้งความประสงค์
โอ้ยเลย โอ้ตอนนั้นต่อนี่ผมบอกว่าเมื่อไหร่จะถึงนะครับผม
ได้เดินทาง
เดินเล่นอยู่นั่นแหละ
ไม่ว่า
เออมามาโอ้โอ้โอ้
ตรงไป
มา
แล้วก็
มา
พัฒนา
เฮ้
ของวัด
เฮ้เฮ้เฮ้
สังกัดเทศบาล
มา เอาแจงแจงเอาแจง เออ
แล้วก็มีกลุ่ม
ดูเขาแซวแล้วนั่น
บ้านคอ
เอาไปต่อ
กับโครงการ
เอ้ยเอ้ยมามามุดยิบรอบบัดกี้
แล้วก็
โยเลยมาเอาเอาไปหักต้นไม้เขาอีกนั่นเอาเอาเอา เอาเอา
ในทาง
จี้ทูเลยทู
กับนางสีมาเทศนะครับ
โอ้ เจ๊ยังทู
จะเดินนะครับ
อ้าวยังมาทำไม
การแสดง
โอ้ ก็เดินไปดีๆไม่เป็นไร
ในสนามแสดงช้าง นะครับ สำหรับรถไฟนะครับก็จะมีแจ้งว่า
เออ
รถไฟ
ไอ้จี้เธอแน่ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บ
วิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏ สุรินทร์
เอา
ก็จะมาทำกิจกรรมอยู่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็จะมา ในรอบบ่าย
เอา ไม่ไหวแล้วต้องปล่อยข้างทางแล้วทุกคน
ประชาสัมพันธ์
โอ้
พี่น้องกลุ่มช้างแท็กซี่ได้
อะเดี๋ยว
ออกมาปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับกลุ่ม
เอา
ออกมา
อะดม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 ใช่ของตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
ท่องเที่ยวด้วย
เย้โอ้เย้
วันนี้
คอยเลยคอยเลยคอยอยู่นั่นคอย
วัน
คอย
วันศุกร์ก็เยอะนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์ เพราะฉะนั้น กลุ่มช้างแท็กซี่นะครับ ให้ออกมาปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะ ช่วงเดือนนี้สองเดือนนี้ก็ขอให้ออกมาช่วยงานทีๆหน่อยนะครับทุกๆวัน
<laughs> คอยเลยคอยเลย
คณะครูนักเรียนผู้ปกครอง
คอยเลยมา
ส่งเด็กคณะ
มา มา
ทุกวัน
ป้าโอเคทุกคนนะครับก็ได้เวลาไปทำงานแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมไปแล้วเฮ้ยยี่ลากเฮ้ย
ขอบคุณครับ
เออ เดินตามไม่ทันแล้ว คอยคอย